เจอแบบเนี้ย ลูกตบวายุลมแรงมากครับจังหวะนี้เราไม่ลงฮะเอ็มบี
Great pass. Embiid grabs the rebound.
rebound กลับมาได้แล้วส่งให้เลบอนเจมเลบอนไดล้มไปหนึ่งนะส่งให้เอ็มบีโล่งๆเน้นๆจังหวะนี้ wide open แล้วเรียบร้อยฮะ ชัยชนะ
Embiid hits the shot for 2 points.
อาจจะตกเป็นของทีมเราได้นะครับยังไงฮะแล้ว SGA แล้ว
This game went down to the wire.
เล่นไม่ได้ตัวติดจังหวะนี้ส่งให้พอจอร์แล้ว wide open หรือเปล่าแล้ว wide open นะโดนสกรีนแล้วเรียบร้อยฮะ buzzer beater ฮะ
He passes. Paul George with a big-time three-point shot.
โดนสกรีนนะแล้วส่งไหมฮะเอ็มบีส่งเอ็มบีแล้วเอ็มบีส่งมาไม่ผิดหวังแน่นอน OverTopup โปรดีมากๆฮะของดีต้องบอกต่อนะครับผมกดลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยฮะทักไปที่ร้านเลยเติมได้เลยฮะร้านนี้ดีจริงอย่าลืมฮะ OverTopup ฮะ โชว์ mastery กันด้วย mastery 4โชว์แล้วนี่ฮะผมเล่นนานอุ้ย mastery 7แล้วอะเล่นเกมเดียวขึ้น mastery 7เลยจาก mastery 6อะ สวัสดีครับเชนไซใครเข้ามาฝากกดไลค์ให้ด้วยนะครับ ผมลองของคนในคลับ R6 รู้สึกติดใจเลยอะฮะชอบตัวไหนเล่นตัวนั้นน่าจะดีกว่าเพราะว่าตัวละครมันมี Exclusive Skill มันจะถูกจริตกับเราตัวไหนก็ไม่รู้อะไรเงี้ยเราก็แบบความชอบไม่เหมือนกันอะไรเงี้ย
All the players are ready. Get ready for the game to begin.
เล้งมันก็ ไม่ค่อยเล่นแล้วเพลย์มันเล่นยาก
The offense is moving up the court.
แล้วโดน ไหมโดนไหม
That was a successful pick and roll right there.
พุ่งฮะโอ้โหล่วงไปหนึ่งฮะ มันรอตกเอ้ยสวย
He passes.
pop out ด้วยเหรอ เอ้าทำไมเขายัง อยู่ rank นี้กันอยู่วะ
First score of the game.
<laughs> อันนี้พี่ไม่ได้เจอ rank ที่พี่อยู่แล้วพี่ว่านะอันนี้ center pop out ให้ด้วยในจังหวะที่ควรจะแยกนะ สวยฮะโคตรเฟี้ยวฮะ
That's a missed shot.
วายลงไม่ลงฮะ ลูก้าอาอะไรไม่รู้แต่ว่ายิงลงไม่ลงฮะ ไปลิ ลาดเดี๋ยวไปยอมเอ้าถอยทำไมอ่ะอย่าถอยดิ
There's only a few seconds remaining. They'll need to make a move soon.
ดันไปข้างหน้าไว้อย่าไปถอยมัน back step แล้วไป <laughs> ไปไหนวะ
That shot was off the mark.
โอ้โหโคตรไกลเลยเด้ง
Nice pick and roll. Good ball movement makes scoring easy.
อย่าถอยดิลิลาเจอไอ้ลูก้าถอยหลังค้างนี่ติด ankle breaker เป็นว่าเล่นเลยนะเว้ยเฮ้ยเราไปเกะกะ
Great pass.
บูมเร บอนแซม
Perfect vision. Nice assist.
อย่าขวางทางปืนฮะแอนโทนีเดวิด
Great teamwork.
อะไรโดนด้วยลูก้าโดนด้วย ใต้แป้นอะโดนด้วยแน่จะเอาคืนนะฮะมันยากนะจะมา dunk อัดหน้าเลบอนอ่ะ เฮ้ยโอดันไปแบบนั้นถูกแล้วอย่าถอยมานะ
Not a good shot.
ยิ่งถอยยิ่งโดน
He forced that one.
ฮะดันไปฮะ วายโดนหลอก <laughs> โอ้เอ้ยสวยหลุด
It hits the rim, but doesn't go in.
เพื่อนหลุดเอาเพื่อนสวยครับเอา มันตกถึงได้ไงวะติด
Great pass. A forced shot, and it hits the rim.
moderate ปื๊ด เล่นไม่ได้เว้ยไอ้
There's only a few seconds remaining.
นี่
That quick crossover took the defender's ankle.
AD มันไม่ ธรรมดานี่ฮะ floater moderate ลงฮะ ของจริง
Lillard hits the shot for 2 points.
ฮะ Dame Time สวัสดีครับแอนตี้เวรัสเอาบ้างคนเหรออันนี้พี่ว่าเขาเล่นกันดีนะเล่นเหมือน rank อยู่แบบ Legend Hall of Fame เลย ยานิส R ไหนเล่นได้ครับจริงๆมันเล่นได้ตั้งแต่ R3 R4 แล้วยานิสแต่ว่าความเก่งของมันเปิดตอน R5 ขึ้นไปนะครับ R3 R4 นี่เอาไว้ตบเด็กได้อยู่ครับเฮ้ย
He makes a quick step
อะไรฮะเนี่ย
and floats by the defender.
อะไรฮะเนี่ยมีความแค้นส่วนตัวเหรอฮะเนี่ย
Nice rebound.
จะมาได้ อัดหน้าเล
That was a successful pick and roll right there.
บอนอย่างนั้นเหรอ
He passes.
เฮ้ยลงไปโอ้โหเกะกายนะฮะ บูม
Easy bucket.
ถอยมาให้ฉันโชว์เดียว เอดีนี่ขวางทาง
The offense is moving up the court.
ปืนตลอดเลยฮะ อุ้ยโอ้โหมึนหัวเลย
That three-pointer landed like a bomb.
โดนคืนอย่าง ไวเลย กัดฟันไว้ดิลัด เดี๋ยวพี่ไปซ้อนให้ สกรีนป้า pop out นี่ฮะ เฮ้ยโดนอีกแล้วโอ้โห ไม่จำ
He takes a nimble stride
โมงทั้งวันมัน
and lands the slam.
อะไรวะเนี่ยไอแอนโทนีเดวิดอะมันโดนบ่อยโดนง่ายไปวะเนี่ยหรือมัน buff เลบอนมาหรือเปล่า ankle breaker แบบติดง่ายเกิน ตอนวันแข่งขันเนี่ย
Nice pick and roll.
ตัวละครอย่างวิโอ้โห สวยเลย pop out
He fakes the shot and passes.
ตัวละครอย่างแอนโท นีไม่ใช่
Anthony Davis hits the shot for 2 points.
ยานิสอะยังกันเลบอนไม่อยู่เลยนะฮะวันนั้น เล บอนของไทม์เน็ตแข็งแกร่งมาก
He passes.
ไม่รู้ว่าดวงดีหรือเปล่าที่ติดเยอะ โอ้โหแล้วช่องทางเปิดแบบนี้
AD with beauty on that chase down block.
<laughs> ช่องทางเปิดแบบนี้เรียบร้อยเลยฮะลงไปนอนกองกับพื้นเลยฮะทำเข้มเฮ้ยลงช่วยด้วยโอ้โหโดน สกรีนนะ
A dunk from Anthony Davis for 2 points.
ช็อต เกมพลิกมาละ เดี๋ยวก็เซตบอลซะหน่อยเพื่อนหาว่าเล่นไม่เป็น ไอ้นี่ทำเข้มทำเข้มทำ เป็นบล็อก
He fakes the shot and passes.
มาปึ๊บส่ง flash pass แล้วนะช้าเกิน ลิลลาดไปฮะ แล้ว pop out จังหวะนี้สวยงามโอ้โห
Great pass. That's a missed shot.
สวย <laughs> สวย จริงๆเลยฮะ
Anthony Davis grabs the rebound.
wide open ไม่ลงฮะแล้วช็อตเกมพลิกมาแล้วถ้าโดน3คะแนนแล้วโดนฮะ
That mid-range shot is unstoppable.
อ้าว เหยียบเส้นเหรอไว้จานให้แค่2 ball hog ต้องเข้าแล้วแบบเนี้ย ต้อง ball hog แล้วลิลลา
It's a successful pick and a forced shot, and it hits the rim.
ด ชัยชนะตก เป็นของแท็ก เราชนะแล้วลิลลาด
Definitely some contact there.
เรา ชนะแล้วเรา
The shot goes in.
ถือบอลน่ะเราชนะแล้วมัน shot clock มัน24วินาที โอ้โหเหลือ21วินาทีฮะลิลลาดกด shoot เปิด play มากด shoot เลยครับปุ่มแรกฮะ ผมนี่น้ำตาแทบนองหน้าเลยฮะ ผมภูมิใจในตัวลิลลาดฮะปึ๊บปึ๊บป๊าบ
There's only a few seconds remaining.
ปึ๊บป๊าบโดนไปดิ
Launching himself.
ชนะแล้วแพ้เฉยฮะ แล้วมันไม่ได้เลยฮะมันจับบอลได้มัน ชูตเลยลิลลาด
Great pass.
มัน alley-oop ฮะ
Perfect vision. Nice assist.
โอ้ย
Great teamwork.
จบแล้วเล่นไงวะเนี่ย ตัวอะไรโซโล่ดีสุดฮะ ทุกตัวโซโล่ได้หมดอะ อ้าวแล้วไม่ให้ผมเหรอเฮ้ยลง เว้ย
Nice pick and roll. The final whistle has been blown.
ลงพื้นโอ้ไม่ให้ผมอ่ะ
The game's over.
โอ้จบแล้วผมทำดีตั้งแต่ต้นเกมเลยปิดช็อตปิดลิลลาดมันพลาดก่อนปิด play นึงอ่ะมันไม่ควรส่งให้ลิลลาดเล่าเมื่อกี้มันควรส่งให้เลบอนแล้วเลบอนไม่พลาดเลยโดนตบไปลูกเดียวปะวะ เนี่ยกดไป9คะแนนอ่ะมันไม่ส่งให้เราอ่ะถ้านายให้เราเมื่อกี้ฮะเราก็ได้อยู่นะเว้ยบอส โอ้จบแล้วเมื่อกี้ถ้านายส่งให้เราปั๊บไม่จบเลยนะ เวลาแค่นั้นนี่ผมพุ่งเข้าห่วงทัน2วิอ่ะ น้ำตาจะไหล อยู่คนละฝั่งกับพี่เหรอไม่เป็นไร สู้เขาอ่ะเอ้าทำไมนายมาเจอพี่ได้ไงในแรงน้อยเหรอ
Players, get ready for tip-off.
Can I have the link
The offense is moving up the court.
คำอธิบาย คลิปภาษาอังกฤษมันว่าไงวะ
That quick crossover took the defense.
โอ้ เอ็มบีตบด้วยฮะจังหวะนี้โคตรสวยเลยแล้วนี่ฮะมิเชลฮะพุ่งเก็บบอลมาได้ฮะแล้วมิเชลฮะฮัลโหลอะไรวะเนี่ย
Embiid blocks the shot. A forced shot, and he grabs the rebound with ease.
ฮัลโหลมิเชลฮะ ใต้แป้นอยู่3
He steps back to create space.
ข้างนอก ไม่มีคนเลย
Alexander hits the shot for 2 points.
เรียบร้อยเลยฮะ คำอธิบายคลิปภาษาอังกฤษมันว่าอะไรวะ
Great pass.
มาเลยบูม
An amazing tomahawk dunk right there.
จำไม่ได้ละ ลิงก์มันอยู่ ใต้คำอธิบายคลิปอะลิงก์
Nice pick and roll.
over top up อะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นไอ้หนุ่ม โอ เคฮะเก
George's mid-range shot is lethal.
มดีฮะรบกวนเหลืองลงยับเลย เขาหมายถึงลิงก์เกมเหรอ ฮะมันน่าจะไม่ได้หมายถึงลิงก์เกมเปล่า เขาไม่มีลิงก์เกมแต่เขาจะเติมตังค์ไง <laughs> เฮ้ยมิเชล ลูก เอาบอลกลับไปเล่นที่บ้านเลยไหม ลูก
Perfect step back move.
มิเชลลูก <laughs> อะไรวะเนี่ย
There's only a few seconds remain. Oh, he hijacked that shot.
โอ้โหพระเจ้าจอร์จ
What a block. He passes.
จัดไปฮะแตก
He fakes the shot and passes.
Description ใช่ ใช่ description
That was a successful pick and roll right there.
เจอมิเชล1,800,000กระบวนท่า
That shot was off the mark.
เอาแล้วไม่ rebound แรงนี้พี่ ว่า bot มัน
That quick crossover took the defender's and a forced shot, and it hits the rim.
เก่งกว่าป่ะวะอย่างเงี้ย ใช่ป่ะ bot มัน ยัง rebound มันยังตามประกบคือ bot อะอย่างน้อยมันยังตามรบกวนตลอดใช่ป่ะ
Alexander always finishes at the rim
ถ้าไม่โดนสกรีนอะ
with finesse.
ตามตลอดนี่เราตามแค่2คะแนนนี่เพื่อนกดยอมแพ้แล้วนะ นี่จริงๆเกมเนี้ยพี่เล่นประมาณไม่เกิน5วันพี่ขึ้น Hall of Fame ทุก ID อ่ะ ก็พี่ก็เชื่อว่านี่ตามแค่4คะแนนเองนะเว้ยเพื่อนกดยอมแพ้แล้วไอ้มิเชลมันไม่เล่นแล้ว ว้าเนี่ยตาม 2คะแนนเนี่ยไม่เล่นแล้ว
Big time 360 dunk.
แล้วมันจะไปชนะได้ยังไง
The offense is moving up the court.
วะ อยู่อ๋อมันรักแรงนี้ฮะขออนุญาตอยู่แรงนี้ตลอดไป
Great pass.
ออกเกมไปเลยมิเชลชนะแล้วเกมเนี้ยแค่นายปัดเกมทิ้งก็ชีวิตก็เปลี่ยนอะชนะเลยอะ
Alexander hits the shot for 2 points.
อ๋ออันนี้อีก ID หนึ่งใช่ไหมโอเค วู้ฮู้
Good ball movement makes scoring easy.
คนจริงต้องดัง อัดหน้า คอนเทนต์นี้สนุกเลยใช่ไหมโอเคค่ะพี่รู้สึกแบบอึดอัดมาก <laughs> อึดอัดมากเล่นเฮ้ยอะไรวะโอ้โหโยกิจได้ไม่ทัง โอ้เจ้าช่วย โยกิจได้ไม่ดังฮะ ดูมิเชลเนี่ย
Nice pick and roll.
มันยังไม่ได้สักคะแนนเลยนะความพยายามของมันโอ้โห แล้วมามิเชลมาความพยายามประสบความสำเร็จฮะ
Mitchell hits the shot for 2 points.
มันกดยอมแพ้ไปแล้วนะแล้วก็ยืนเฉยๆไป play หนึ่งใช่ไหมแต่พอได้บอลตัว เครื่องติดเลยได้บอลเครื่อง
He steps back to create space.
ติดสตาร์ทเลยฮะพุ่งเข้าใต้แป้นเลยเฮ้ยครึ่งสนามเกินไปเปล่า
Makes the pass after faking the shot.
เกินไปครึ่งสนามอ่ะโอ้โหแล้วคุบ บอลไม่มีด้วย
It hits the rim but doesn't go in.
skill
Great pass.
ยิงเลยจอร์ด สวยฮะ <laughs>
This game went down to a forced shot and it hits the rim.
มิเชลส่งไว้เพื่อนส่งกับลูก ส่งกับลูกชีวิตได้เปลี่ยนชีวิตได้ดีขึ้นเลยลูก มิเชล เฮ้ย I'm open เฮ้ยมิเชล
That shot was off the mark.
โอ้
That was a successful pick and roll right there.
ทนเล่นกันได้ยังไงวะเกมเนี่ย
Perfect step back move.
ระวัง steal
It's a steal.
ไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วง ไม่ต้องห่วงพี่แบกเองน้องๆ
Launching himself. He's got the dunk.
สวัสดีครับเอ็มแครกหายไปเลยนะนาย โคตรเหนื่อยเลยต้องเอาพารามาวางข้างตัวไว้รอกินเลยเนี่ย ไม่ไหวจริงอันนี้ไม่ไหวจริงอะ ปวดหัวไมเกรนจะขึ้นนะ ไปไหนจอร์ดยิงเลยจอร์ดเร็วๆจอร์ดเร็วช็อตเกมพลิกต้องเข้าแล้วตรงเนี้ยสวยจอร์ด ก็น่ารักเสมอเฮ้ยเอ็มบีตรง
Not a good shot. Embiid grabs the rebound.
แค่นั้นแหละฮะ
There's only a few seconds remaining.
ไปฮะ แล้วมาฮะจังหวะนี้ ฮะแล้วเกมพลิก
They'll need to make a move soon.
ไหม เกมพลิกฮะแล้วโคตรเท่โคตร อันตรายฮะส่ง
He makes the pass after faking the shot.
ให้มิเชล ไว้มิเชลไม่ยอมยิง <laughs> จะ ส่งให้เอ็มบีขอโทษเอ็มบีท่าเยอะท่าเยอะไปหน่อย
Get ready for overtime.
<laughs> บอลฮอกขออภัยฉันพลาดเองช็อตนี้พลาดเอง
The offense is moving up the court.
ไม่ก็จะส่งให้นายยืนแยกไม่ห่างกันไปยืนตรงขอบแป้นเนี่ยมันไม่หลุดไงถ้านายไปยืนขอบ3คะแนนเมื่อกี้หลุดแล้ว
Nice pick and roll. He passes.
นายยืนไม่เป็นเองอ่ะ แตก
Alexander hits the shot for 2 points.
เฮ้ยได้เว้ยได้บอลเว้ยสบายอันนี้ได้บอลปั๊บได้เข้าไปฮะห่วงสั่นไปดินี่ขนาดพี่ทำแต้มได้
A huge windmill dunk.
เยอะมากนะเว้ยเกม เนี้ยเพื่อนยัง ball hog มันยัง
Oh, that's highlight material.
nice shot มันยังยืนเฉยๆกดยอมแพ้เลย คิดสภาพเดี๋ยถ้าเป็นพี่เป็นผู้เล่นที่แบบผู้เล่นใหม่เล่นไม่ค่อยเป็นอ่ะแล้วทำคะแนนไม่ได้
He steps back to create space.
อ่ะ แล้วชนะกี่โมงฮะเจอแบบเนี้ย ลูกตบวายุลมแรงมากครับจังหวะนี้เราไม่ลงฮะเอ็มบี
Great. Embiid grabs the rebound.
rebound กลับมาได้แล้วส่งให้เลบอนเจมส์เลบอนไดล้มไปหนึ่งนะส่งให้เอ็มบีโล่งๆเน้นๆจังหวะนี้ wide open แล้วเรียบร้อยฮะ ชัยชนะ
Embiid hits the shot for 2 points.
อาจจะตกเป็นของทีมเราได้นะครับช็อตเกมพลิกมาแล้วนะครับผมเปิด ulti ให้เพื่อนด้วย
That was a successful pick and roll right there.
dominant skill ทำให้เพื่อนวิ่งเร็วขึ้นนะครับจังหวะนี้ปล่อย wide open เลยไหม
He makes the pass after faking the shot.
เราไม่ยิงนะครับ ผม ไม่ยิงฮะ SGA ไม่กล้ายิงฮะแล้วพอจอร์ดเดินเฉยๆฮะเดินเฉยๆแล้วพยายามจะเข้าไป dunk ฮะด้วยการเดินเฉยๆ skill ยังไงฮะแล้ว SGA เรา
This game went down to the wire.
เล่นไม่ได้ตัวติดจังหวะนี้ส่งให้พอจอร์ดแล้ว wide open หรือเปล่าแล้ว wide open นะโดนสกรีนแล้วเรียบร้อยฮะ buzzer beater ฮะ
He passes. Paul George with a big-time three-point shot.
โดนสกรีนนะแล้วส่งไหมฮะ MB ส่ง MB แล้ว MB ส่งมาไม่ผิดหวังแน่นอนนะนี่ฮะโอ้โห แล้ว reverse dunk ฮะ
Good ball movement makes scoring easy.
buzzer beater คืนนะ เลบอนเจมฮะโอ้โหสะใจเลยช็อตนี้นี่ฮะ buzzer beater รู้ไงใครสนเอาคืนไปฮะ โดนไปดิ เป็นไง ball hog ไหมล่ะมิเชล
This game went down to the wire.
ball hog ไหมฮะเอ็มบีด ball hog ไหมดู MVP ฮะ ไว้ใจเลยบอลเนี่ย12 คะแนน1 steal 1 assist ฮะ ดูไว้ฮะ เอาจริงๆเกมเนี้ยพี่ว่าพี่อ่ะเล่นไม่แย่นะเว้ยแต่ว่าเพื่อนอ่ะกดยอมแพ้เพื่อน ball hog เพื่อน nice shot แบบ ถ้ารีบใช้เงินก็ตัดราคาไปฮะ อยากตีบอกเอารหัสไก่ให้ตีม่วงขำๆอ่ะไม่ดีตีม่วงมันจะไปตื่นเต้นอะไรมันต้องตีตัวแพงๆดิ ตีตัวม่วงๆตัวละแบบ 2-3 แสนอะไรอย่างงี้ มันต้องตีแบบตัวละ 7-8 แสนนะ ได้สะดุ้งกันไปข้างหนึ่ง ขายมินเลยขายมินเนี่ยตั้งปุ๊บถ้าลงตลาดเมื่อไหร่ออกเลยอ่ะขายมินอ่ะทุกตัวเกมเนี้ย <laughs> คนรีบซื้อเลยอะ
Welcome to another exciting matchup
มอแลน คือจามอแลนใช่ไหม R5 พอได้ไหม
in NBA Infinite.
ครับพอดีจะขายปั้นจามอแลน R5 เล่นยากมากครับ R6 ยังลำบากเลยจริงๆจามอแลนควร
The offense is moving up.
จะเล่นตอน R7 ด้วยซ้ำนะ
He steps back to create space.
ครับ skill เปิดครบเครื่องเลยนะ จริงๆความแข็งแกร่งหรือว่าหลายๆอย่างที่มัน
He passes.
support การทำแต้มเนี่ยมันเปิดตอน R7 ดีที่สุดคือมันต้องการ R7 อะแต่ถ้าต่ำกว่า R7 เนี่ย skill play ต้องสูง
There's only a few seconds remaining.
ถึงจะเก่งนะจามอแลน
He gets in the first point of the game.
R7 แล้ว skill play ยังต้องสูงเลยฮะคือใครจะเล่นจามอแลนน่ะหนึ่งเลยนะนายดูให้ดีว่านายชอบตัวละครมันหรือเปล่า skill play นายสูงหรือเปล่านะจามอแลนเล่นยากนะครับ
That was a successful pick and roll right there.
ส่งดิเพื่อน <laughs> โถ่ วัยรุ่นนะ
He fakes the shot and passes. That's a good shot.
แตก
He grabs the rebound with ease.
เลยบอลเจม wide open นะ wide open บวกเกตฟ้าไม่เคยลงเลย
Great pass.
แล้วไม่ปิดโยกิ3คะแนนโกแบร์เดี๋ยวโดนด้วยอ๋อโกแบร์มันจะปิดยานิส เรียบร้อยฮะ
Launching himself.
นั่นรอปิดยานิ สแล้วเนี่ย
He's got the dunk. Nice pick and roll.
เบิ้ลเดี๋ยวเพื่อนเบิ้ลบอลนะ <laughs> ส่ง ไม่ส่งไว้ตั้งแต่แรกวะ
This game went down to the wire.
แซบ
Mid-range jumper goes in.
อยากได้เว็บบุก ไอดอลเลยฮะ อยู่ดิมันจะเข้าแล้วแต่ช่วงนี้เห็นแชทบอกฟอร์มมันไม่ค่อยดีอ่ะกลัวมันมาเป็นตัวฟ้าจังเลยถ้ามาเป็นตัวฟ้าไม่น่าเล่นเลย พอจอร์จต่ำสุด3 วันยังขายไม่ออกเลยเหรอ จริงเหรอพอจอร์จอ่ะนะไม่มีคนเล่นเลยเหรอ
He passes.
เป็นไปได้ยังไงวะพี่ไม่เคยขายตัวละคร อะไรไม่ออกเลยรู้ป่ะพี่
Perfect vision.
ตั้งราคาตามตลาดที่มันแนะนำออกตลอดเลย
Nice assist. Great teamwork.
อุ้ยอุ้ยสวย พูดถึงจริงแล้วอ่ะ
That's a big shot.
<laughs> ไหลไปเนี่ย
Zion grabs the rebound. Good ball movement makes scoring easy.
พูดถึงจริงแล้วอ่ะไซออนอ่ะใครเล่นอ่ะ
The offense is moving up the court.
ฝึก hop ไว้ ดิ hop step อ่ะโกงโกงมากไซออนมันโกงตรง hop ไม่ใช่ alley-oop นะเว้ย
He passes.
alley-oop เนี่ยคือรองจากความโกงในการ hop dunk อ่ะ
A forced shot,
มันควรจะ hop dunk ไว้ใครเล่นไซออนอ่ะนายต้องไปฝึก
and it hits the rim.
hop นะเว้ย เล่นไซออนอ่ะ
That was a successful pick and roll right there.
แตก
Looks like it's a no scoring zone.
อย่างวะเนี่ย โอ้ชีวิต
Where was the defense? Somebody hit the snooze button.
มัน alley-oop ได้ด้วยวะ3 คะแนนคมๆไปฮะ
It hits the rim, but
<laughs> ลง กี่โมงวะเนี่ย
he grabs the rebound with ease. Oh, he hijacked that shot.
โดนบล็อกด้วยวะ
What a block!
แตก
He passes. Definitely some contact there, but the shot goes in.
Moderate ลงแบบตลอดไปอะ
Nice pick and roll. He fakes the shot and passes.
ยิงสวย ฮะยิงเลยแยกยิง
Where was the defense?
เลย
Somebody hit the snooze button.
ข้างเราไม่มีใครยิงแม่นเลยไซออนยิงไม่แม่นโกแบร์ยิงไม่แม่นเลบอนยิงไม่แม่นอะ ข้างเราคือไม่มีคนยิงแม่นอะ แดงปะ
A forced shot, and Zion grabs the rebound.
ไซออนมาวะช็อต เกมพลิก 3คะแนนต้อง3คะแนนเท่านั้นนะจังหวะนี้ฮะ3คะแนน เท่านั้นนะแล้วส่งมาจังหวะนี้ฮะ
Great pass.
แล้วไปฮะ wide open โอ้โหทำได้ฮะ
That three-pointer landed like a bomb.
เลบอนเจมส์ 3คะแนนมาฮะ10-10 24 วินาทีสุดท้ายฮะการยานิสได้ฮะชัยชนะตกเป็นของเราแน่นอนฮะเพราะว่าเราจะกด2คะแนนแบบคมๆให้ดูฮะ2คะแนนไม่ยากฮะ อย่ายิงยกกิจอย่ายิงฮะขอร้องแล้วยานิสได้เข้ามาล้มไป1ฮะแล้วส่งให้ตัวละคร อะไรไม่รู้แล้วซัด moderate แล้วลงโกดฮะแล้วไม่ลงแล้ว
This game went down to the wire. Not a good shot.
ตกไปของไซออนนะ
He grabs the rebound with ease.
แล้วส่ง alley-oop จังหวะสุดท้ายแล้วขึ้นทับแบบเท่ๆฮะ buzzer beater ดูไว้ฮะ
Zion hits the shot for 2 points.
ชัยชนะตกเป็นของทีมเรา นี่ฮะสามัคคีคือพลังฮะนี่ฮะ quick start บวกติด ankle breaker หลอกให้ยานิสวิ่งออกมาแล้วส่ง alley-oop ให้
The offense is moving up the court.
ไซออนฮะ สามัคคีคือพลังฮะ
What a great game!
เรียบร้อยฮะเสร็จเราฮะ ชนะได้ไงวะไม่น่าชนะเลย ไม่น่าชนะมาได้นะครับแต่ว่าชนะฮะเลบอนเจมส์ พี่ดูทีมผมเหรอไม่พี่จะดูทีมพี่ ขอบคุณมากขอบคุณเพื่อนที่อยู่ฝ่ายตรงข้ามมากๆนะครับที่สนับสนุนทีมเราในวันนี้ <laughs> ข้างพี่อ่ะดูสามัคคีอะ field goal 100นี่ถ้าพี่ยิงโล่งแล้วลงนะเว้ยเกมเนี้ยชนะไม่ยากเลยมันยิงโล่งไม่ลงเป็นว่าเล่นเลยบอลนะ แต่ไม่เป็นไรก็ขอบคุณเพื่อนฝ่ายตรงข้ามด้วยนะครับที่มีน้ำใจในเกมนี้
ทำลายล้าง Channel เรามาพังทำลายความเหงา พังทำลายความเศร้า ทำลายล้าง channel ลุยไปกับทำลายล้าง channel เกมมีไว้เล่นสนุก เล่นนี่มันสุดๆ ทำลายล้าง channel ลุยไปกับทำลายล้าง channel